วันนี้ก็เป็น feel แบบว่าครึ้มอกครึ้มใจอยากกินแบบว่าผักโขมผักยำเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยจ้า แล้วด้วยความที่ว่าวันนี้ไปเดินเช็คเรตติ้งที่ตลาดนะจ๊ะแล้วเราก็บังเอิญเจอผักตัวนี้แหละค่ะเขาเรียกผักอะไรอันนี้ยังไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นผักโขมใช่ไหมถามใครไม่รู้ <laughs> แต่คิดว่ามันน่าจะใช่ด้วยความเข้าใจของตัวเองนะแล้วก็นี่คิดขึ้นมาเลยว่าวันนี้ฉันจะต้องทำยำยำเกาหลี และด้วยสมองอันชาญฉลาดของฉันนะคะ ฉันก็หาสูตรต่างๆ ตามตื้อๆหลายๆแอปนั่นแหละ สรุปแล้วก็คือมันทำไม่ยากเลยค่ะ ก็เอาผักมาลวกนะจ๊ะ ลวกแล้วก็เอาไปล้างน้ำบีบน้ำออกจนมันไม่เหลือน้ำเลยอะค่ะ สะเด็ดน้ำแบบว่าแห้งๆเลย กระเทียมสับจ้าใส่ตามใจชอบนะคะ แล้วก็น้ำมันงาใส่ลงไปเลยค่ะเยอะๆ จะได้หอมๆ อันดับต่อไปของแม่ก็จะเป็นงาขาวคั่วแล้วนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆนะเพราะแม่ชอบกิน แล้วก็นี่เกลือค่ะ เกลือป่นใส่ลงไปนิดนึง ผงนัวใครอยากใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ แล้วแม่ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เพราะว่ากินเองกินคนเดียวค่ะ มือนี้คือสะอาดแล้วเรียบร้อยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันละค่ะทุกคนเห็นไหมหน้าตามันออกมาสวยงามแล้วเห็นหรือเปล่า เสร็จแล้วทุกคนเรียบร้อยรสชาติก็อยากจะบอกว่ามันอร่อยเวอร์กินกับเนื้อย่างหมูย่างหรือว่าจะกินกับอะไรก็ได้ จริงๆทุกคนมันอร่อยอร่อยจริงๆ